เอาละก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว eFootball ทุกท่านเลยนะครับสำหรับนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูประจำทีมนะครับ หลังจากใช้ลูกรักสเตเกนมานานครับ ตัวนี้นี่ก็คือใช้มาอย่างยาวนานอย่างน้อยก็ประมาณปี ปีกว่าแล้วมั้ง ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับใครที่จำได้ก็คอมเมนต์กันละกันว่า เออตัวนี้มันมาประมาณปีหนึ่งแหละประมาณนี้นะ สำหรับสเตเกนนะครับผมก็ใช้มา แปดร้อยห้าสิบแปด เกมเลยนะ ถือว่าอันนี้คือผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ขนาดเป็นคนไม่ค่อยได้เล่น แต่ก็ ยึดสเตเกนมานานมากฮะ แต่วันนี้ฮะตัวเกม มีกิจกรรมแจก Showtime จี เค ฮะ ก็คือแจกผู้รักษาประตูฮะ วันนี้ ผมก็เลยมีโอกาสได้แบบ การ์ด Showtime ครับ เป็นการ์ด Epic Showtime ครั้งแรกของ ไอ ดี ผมเลยนะ ก็ขอแลกไฮไลท์ก่อนฮะ วันนี้ก็ตั้งใจแลก เฮียโดแล้วนะ เก็บไว้นะ อันนี้ก็ ช่วงบันท้ายอาชีพนะครับ ตัวนี้ก็ต้องอขอเก็บไว้หน่อยฮะ ก็เพิ่งทำประตูชัยให้โปรตุเกสเข้าชิงเนชั่นลีกไปนะครับ ก็มาดูไฮไลท์เราฮะ จี เค จริงๆ ตัวนี้ผมก็ลังเลเหมือนกันนะ ผม อ่า จริงๆก็อยากได้แบบ เป็น เดโก้คอตต้านะ ตัวนี้ผมก็ชอบนะครับ stat ดีด้วยนะ stat จี เค นี่คือตอบโจทย์นะ แต่ก็เอาไว้ก่อนนะ จริงๆผมเลือกตั้งแต่กิจกรรมมันมาแล้วนะ <laughs> ก็คือ ก็คือเอ่อจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ ตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวฮะ และผมก็ตั้งใจเลือกเป็นพิกฟอร์ดแล้วกัน ก็ ตัดสินใจแล้วก็เลือกเลยฮะ ไม่ต้องเสียเวลา กดเลยฮะจอร์แดนพิกฟอร์ด ไป โอ้โหเอฟเฟกต์ เปิดตัวสวยๆฮะ การ์ด Epic Showtime ผู้รักษาประตูตัวแรกของ ไอ ดี ผมเลยนะ ซึ่งเปิดไม่เคยได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Showtime ตัวแรกครับ ติด booster อ่าฮะ ตอนนี้ก็จัดใส่ทีมเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ก็ stat อยู่ที่หนึ่งร้อยนะ ตัวนี้ก็ ผมอ่าไม่มี boost นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนนะ ตัวนี้ก็ค่า stat จี เค ก็ มีถ้าใส่ boost น่าจะได้สี่ stack นะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ boost อะไรไม่รู้ ผมก็ random มานะครับ แล้วก็ skill มี Fighting Spirit ด้วยนะฮะ วิ่งไม่มีหมดนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ เติมขึ้นไปยิงกองหน้าแล้วกัน <laughs> ก็นี่ครับโฉมหน้าทีมเราหลังจากใส่ epic ตัวแรกครับ จอร์แดนพิกฟอร์ด เดี๋ยวเราค่อยไปลองใช้กันในเกมแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอ่าดูกันนะครับว่า เราอ่าใช้แล้วเป็นยังไงนะจอร์แดนพิกฟอร์ดนะ ที่จริงมันมีอ่ากิจกรรม ที่แล้วนะที่มันมีแลก epic มันมีผู้รักษาประตูของ เอ ซี มิลานชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะไอตัวนั้น ที่แรกผมมีความคิดว่าผมจะแลกเอาตัวนั้นมานะ ผมจะทำเป็นทีมแบบ full epic อ่ะ แต่วันนั้นผมก็ตัดสินใจไปเลือกเอาโอเว่นมาฮะเพราะอยากได้เป็นแบบเออ ตำนานแมนยูฮะ ผมก็เลือกมาแล้วก็ ไปเปิด ได้โอเว่นมา เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ฮะซ้ำ ซ้ำสองตัว ถ้าวันนั้นผมเลือกแบบ เลือกผู้รักษาประตูก็จะเป็นแบบ full epic ตอนนี้ก็ได้เลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะตัวแรกเราก็มาแล้วครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ เพื่อนๆเลือกตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเเลือกตัวนี้ใช้ดีกว่าตัวไหนใช้ดีกว่าก็คอมเมนต์กันมานะ อ่าก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับบาย